กราบสวัสดีครับ พบกับผมช่อง YouTube Mosjirawat Channel มื้อนี้สิมาทอดอีกะปูนะครับ อีกะปู ทอดกะปู ทอดกะปูเนาะ อยู่บ้านครับแม่ ทอดกะปู ทอดกะปู เบิ่งวิธีการทอดได้เลย นี่เนาะครับ สิมาทอดอีกะปูนะครับ อีกะปู ตั้งเตาถ่านบ้านเฮาเนาะ นี่อีกะปูครับ กะปูนา ทอดอีกะปูแบบบ้านๆ ทอดอีกะปูแบบบ้านๆ เด้อ ทอดกะปู ใส่น้ำมันพอประมาณนะครับ น้ำมันลงไป ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่กะปู ทอด นี่น้ำมันก็ประมาณนี้ กระทะเป็นบ้านๆ ปูล้างเสร็จแล้ว แกะกระดองเสร็จแล้ว กะปูไข่นะครับ กะปูไข่
โอเค
นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กะปูไข่ครับ กะปูไข่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ได้นะ ฝากกดไลค์เยอะๆ นะครับ ฝากกดไลค์เยอะๆ กดแชร์เยอะๆ กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามเยอะๆ นี่ เดี๋ยวถ่าน้ำมันร้อนก่อนนะครับ ถ่าสักพัก ถ่าน้ำมันร้อนก่อน
โอ้ย ไปซื้อนำเขา 40 บาท บ่ได้หลายเด้ อันนี้มาแต่ไส
ทอดกะปูนะครับ ทอดกะปู
เอาไว้ใส่อันนี้แปลงเขียดเนาะ โอ้ นี่ว่ามันกะปู
เขียดกะเด็กน้อย
แต่มื้อนั้น
มื้อวานก็ไป มื้อคืนก็ไป
มื้อนี้สิได้อยู่ มื้อสิคักมื้อนี้
กรอบๆ กรอบๆ เมนูบ้าน
ๆ เออ เฮ็ดกรอบๆ เอามันแห้งแล้วก็ปรุงออกมา
ครับ
คนหน่อไม้
บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา
โอ้ย แปะของแม่เปื่อยเบิดละแปะ เตานั่นเปื่อยเบิด ไปแท่งให้ปลาเบิด
เปื่อยเด้
เปื่อยเบิด เปื่อยบ่ยังจักถุง เปื่อยอยู่ 10 ถุง ถุงเฮือนเปื่อยใหม่ ถุงนี้เปื่อยเบิดเลย เอามันมีน้ำตัวใส่กินนี่
น้ำใส
ถุงยางมันสองชั้นหรือชั้นเดียว
สอง
นี่ครับ เหลืองห้อยๆ แซ่บ แซ่บนะ
อันนี้มาได้ใส่บอกมือเรา
เนี่ย มันหักหลังบ้าน
โอ้ย ยังอยู่หั่น
เนี่ยมัน อันนั้นสิมาเกลือหมาได้อยู่ มันก็เห่าอยู่
เดี๋ยวค้างไว้ก่อนครับ เอาค้างไว้ก่อนนะครับ บัดนี้ เหลืองห้อยๆ อยู่ เหลืองห้อยๆ อยู่ นี่ครับ กรอบๆเนาะกรอบๆเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเดี๋ยว โอเคใกล้กรอบแล้วแหละ โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เมนูทอด กะปูบ้านนา โอเคครับ นะครับ ทอดเสร็จแล้วก็สิมาปรุงนะครับพี่น้องเด้อ ทอดเสร็จแล้วสิมาปรุงนะครับ ใส่อิหยังล่ะใส่รสดี นิดหน่อย สิมาปรุงคลุกๆๆเข้ากันใส่หลายบ่ได้ ใส่พอประมาณพอ ก็ประมาณนี้เราสิคลุกๆนะว่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาคลุกกันให้มันเข้ากันพอดี นี่แหละส่ำนี้แหละ แซ่บๆกรอบๆ โอเคครับ